คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม ไม่แนะนำให้เลียนแบบ หรือทำตามนะครับ
มาสวัสดีนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมไปลุย Dreams of Macau กันหน่อยนะ เกมมาเก๊าของเรานั่นเองนะ เกมค่าย พี จี นะครับ ทุน ห้าร้อย วันนี้ ค่อยเล่นไปแล้วกันนะสัก bet ห้าสิบเลยง่ายๆ <laughs> หมูแล้วบอกให้ค่อยเล่น โอ้โห กด ห้าสิบ นะครับ bet ห้าสิบ สิบทีนะเนี่ยสิบทีก็ ห้าร้อย พอดี ดูดิจะเป็นยังไงไปดูเลยแล้วกันนะครับ ยังไม่เปิดโบแล้วกันนะครับ เอาแบบว่าเอาใจใส สายทุนน้อยนะฮะ เอาใจมือใหม่หน่อยนะดูหน่อยแล้วกันวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ กดไปสักสิบที ดูดิจะมีของดีมาให้ชมไหม ไปเลยฮะ ลุยเลย เอาแล้วมาแล้วดอกแรกนี่ bet ห้าสิบนะเนี่ย มาแล้วทะแยงขึ้นหน้าดอกแรกขึ้นไปสามพันกว่า สวยดิ เอาดิต้องอย่างนี้ อ่า โอ้โห นี่หน้าเกมเราสวยมากนะครับ เล่นไปก็ดูหน้าเกมเราไปด้วยว่าเข้าดีไม่ดีนะ ไม่เข้าก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไปนะครับ สามพันห้า เอาไปก่อนเลยเมกาโอ้โหสามพันห้ายี่สิบเจ็ดนะ ลุ้นต่อเลยครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ย อันนี้คือเราไปต่อได้เรื่อยๆเลยนะแหม limit สิบทีเรานี่ตอนนี้ เล่นไปเล่นมากดไปลืมแล้วนะฮะ <laughs> นะฮะดูแกตเกอร์จะเข้าอ่ะแต่ของฟรีจะติด มาเก๊านะฮะ ก็ใครหาเกมเล่นอยู่ก็เวลานี้เลย bonus time ไปเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมมาเก๊าเกมยอดฮิตเหมือนกันนะเกมค่าย พี จี นะครับ กดกันได้แล้ว scatter เข้าแบบนี้มาแน่ๆแม่จ๋างานฟรีมาแล้วนะครับ โอ้โห ต้องอย่างนี้ดิแม่เอาฮะ โอ้โหได้หกสิบเจ็ดหมุนเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ได้ไปหลายเม็ดเลยฮะเพชร เพชรขึ้นฮะงานฟรีขึ้นที่ bet ห้าสิบฮะงานนี้ แม่จะได้อะไรกลับบ้านได้รถแลมโบหรือเปล่าโอ้โหตองเจเก็บมา โอ้โหสิบเจ็ดทีนี่ลุ้นยาวๆฮะ เผลอๆนี่ถ้าฟรีในเข้านี่อยู่อยู่ในยาวๆแน่นะมาเก๊าไม่ได้กลับบ้านแน่นอน <laughs> ตอนนี้ สี่พันสามร้อย ครับดูนี้จากห้าร้อยเราวันนี้นะทุนห้าร้อยเท่านั้นนะครับ โอ้ ไปให้สุดหยุดที่หนึ่งหมื่นหรือเปล่าฮะ หรือว่าจะแตกแสนโชว์หน่อยแม่ หลายสิบหมุนนะครับหมุนต่อไปโอ้โหนี่ก็ยังทยอยเก็บเศษไปเรื่อยๆนะ มีไหลนอกเข้ามาบ้าง ไหลในเข้ามาบ้างนะหกร้อยกว่าแล้ว สวยเลย แล้วหมุนไปหมุนเข้าไปตอนนี้มาแล้วคูณเก้ามาแล้ว โอ้เลขสวยครับเอาฮะ ดูดิได้พันสองพันก็เก็บไว้ก่อนนะครับของฟรีเอาไว้ก่อนเท่าไหร่ก็ได้ตอนนี้โอ้โห มันจะไม่พันสองพันสิตอนนี้มันขึ้นสามพันแล้วนะครับสามสองมุมด้านล่างขวารวมยอดอยู่ที่มุมด้านล่างตอนนี้งานฟรีของเรา เจ็ดพันหนึ่ง เอาว่าจะ bet จะติดหมื่นจะติดหมื่นกลับบ้านไหมมาเก๊าเราวันนี้สองทีสุดท้าย นี่ผมกดมือมานะครับ โอ้โหให้แบบนี้นี่กระหน่ำ summer sale last spin ที่สุดท้ายครับ เอาไปก่อนเท่าไหร่ก็ได้เอาไปก่อนห้าพันนะโอ้โหยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปที่หน้าไม่ถึงหมื่นไม่กลับบ้านเราวันนี้ โอ้โหห้าพันหนึ่งยี่สิบครับโอ้โหเปลี่ยนเป็นหน่อยครับเปลี่ยนเป็นหน่อยฮะเป็นเป็นสักที่หนึ่ง เอาไปสักเก้าสิบแล้วกันร้อยเลยอะ เลขสวยๆหนึ่งร้อยนะครับไปครับเปิดกระทับลุ้นนะดูที่หมุนดอกแรกมีอะไรให้เห็นไหม ถ้าถึงหมื่นเมื่อไหร่แล้วก็อย่าแล้วมาแล้ววายมาแล้ว scatter จะติดด้วยฟรีจะเข้าด้วยงานนี้ ถ้าติดติดฟรีแล้วก็ โอ้โหนี่ขึ้นหมื่นแล้วนะเนี่ยขึ้นหมื่นแล้วนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหแบบนี้เลย แม่พันแปดครับโหงานนี้ไหลนอกเข้าไปครับโอ้โหหยุดเลยฮะ โอ้ โหต้องอย่างนี้ โอ้แล้วฟรีเข้าด้วยงานนี้โอ้โหทะแยง ติดชุด combo ให้เราฮะมาเก๊า แม่มาแล้วฟรีเข้าเว้ย ฟรีเข้าเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้โหสมการรอคอยนะครับเบ็ดร้อยนะฮะ มาจนได้นะท่านผู้ชมครับ แม่มาแล้วขึ้นหมื่นสามแล้วยอดเรา มาสูงเหลือเกินวันนี้โอ้โหทำจากห้าร้อยสู้ขาดใจเหลือเกินแม่สี่พันสามแล้วครับ รวมยอดอยู่รวมยอดอยู่ตอนนี้เก็บจากค่าย พี จี นะครับแม่ใครชอบเล่นสายนี้แล้วก็ หวดกันได้เลยโอ้โหสี่พันสามเจ็ดสิบครับ จัดหนักจัดเต็มโอ้โหแล้วฟรีเข้าแบบนี้โอ้โห สิบห้าทีฮะ เอาฮะตอนนี้นะหมื่นห้าหมื่นสามหมื่นสี่แล้วนะ เอาแล้วฟรีเข้าแบบนี้อีกนะคุณผู้ชมฮะ แม่ น่าจะได้โกยสองหมื่นกลับบ้านแล้วมั้งงานนี้ดูดิว่ามันจะเข้าชุดใหญ่ให้เราแบบไหนนะครับ ชุดเล็กก็ได้ชุดใหญ่ก็ดี เอาได้หมดเลยครับ มาลุ้นต่อไป เหลือมีคูณเก็บคูณเก็บ combo เก็บคูณไปเรื่อยๆครับสะสมไปถ้ามันเข้าชุดใหญ่แต่เข้ามาให้เราแล้วก็ เผลอๆเนี่ยไอ้คูณตรงนี้ได้ใช้ได้ใช้แน่นอนนะฮะ ได้พันหนึ่งติดคูณสิบก็หมื่นหนึ่งแล้วใช่ไหม ตอนนี้หมื่นห้าครับเหลืออีกสิบหมุนสุดท้าย หมุนต่อไปครับได้เท่าไหร่ก็เอาไว้ก่อนเล็กๆน้อยๆก็เอาไปฮะ แล้วฝากถอนนี่ได้หมดเลยนะครับใครได้ ร้อยสองร้อยก็ถอนได้นะ ฝากเล็กฝากน้อยก็จัดกันไปนะครับ แล้วไม่ต้องรอ turn อะไรทั้งนั้นตอนนี้ได้แล้วก็ถอนไปเลยนะครับพึงพอใจยอดที่เราได้แล้วแล้วก็โอ้โหพัน คูณสิบสองเหลือหกหมุนตอนนี้เจ็ดพันสองแล้วจะขึ้นหมื่นให้ได้แล้ว bet ร้อยเราวันนี้ อดเลยมาพันเก้าเข้าไปอีกครับเก็บใส่เข้าไปเรื่อยๆฮะ ทีละห้าร้อยทีละพันทีละสองพันขึ้นหมื่นจนได้ โอ้โห สามพันหนึ่งแล้ว สวยสวยครับมาแบบว่าหน้าเกมเราสวยมากครับมาเก๊าวันนี้ โอ้มาแบบลายงามๆเลย ล้างปินสุดท้ายหมุนสุดท้ายแล้ว โอ้โหจบที่หมื่นเก้าสวยๆเลยฮะ โอ้โหหกพันยี่สิบครับเก็บเข้าไปฮะมาเก๊าเหรอวันนี้โอ้โหเป็นไงทุนจากห้าร้อยวันนี้นะท่านผู้ชมฮะเขย่าขึ้นไปถึงหมื่นเก้าเลยนะอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันวันนี้ผมต้องลาไปก่อนไปถอนยอดนี้ก่อนวันนี้ไปก่อนสวัสดี bye bye